คุณปารีณา โพสต์ฟันธงว่าประธานสภาคนต่อไปชื่อสุชาติตันเจริญ
อืม
บอกถึงขั้นว่าคนที่จะเป็นคนเสนอชื่อคุณสุชาติเป็นประธานสภาคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
บอกไหมว่าเอามาจากไหนคุณปรินา
บอกบอกเก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายจะเป็นของท่านสุชาติโดยมีท่านธรรมนัสเป็นผู้เสนอชื่อมดดำไม่แฉปารีณาแฉ รายการแฉช่อง จี เอ็ม เอ็ม นักข่าวก็เลยถามคุณปรินาเลยมันเป็นมาเป็นไปอย่างไรคุณปรินาเอาข่าวนี้มาจากไหนคุณปรินาบอกโอ้ยเขาพูดกันหนาหูแล้วตอนนี้
เออ คุณสุชาติเนี่ยมีการพูดกันแต่ถึงขนาดคุณธรรมนัสจะเป็นคนเสนอเลยเหรอ
เออบอกเนี่ยพวกสสเขาพูดกันทั่วเลยแล้วก็ที่บอกว่าปารีณาแฉที่แฮชแท็กปารีณาแฉนี่เป็นเพราะว่าเห็นคุณมดดำลูกคุณสุชาติเขาทำรายการแฉ
อืม อืม
และปกติเขาก็แฉตลอดก็เลยติดแฮชแท็กให้มันแซวกันเล่นๆนะคะว่า
อืม
มดดำไม่แฉแต่ปารีณาแฉแทนอะไรประมาณนี้
อืม